ไปแล้วแต่ไปใต้มาได้เลย
ครับเทศบาวครับ บาวหูกระต่ายครับกับเทพดิวครับ กับจานแดเนียล อันนี้ซื้อไปครู่ หลังจากติดไฟแล้วครับนี่เดี๋ยวเปิดไฟก่อนลืมตัวนี้
เฮ้ยยายาเฮ็ดยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ติดได้
ที่จริงเสียงไม่เป็นสีเขียวครับสีแดง ว้าวอันนี้เมสซี่สิบ่ครับ
นี่ครับ ติดแล้วไฟ อันนี้มาถือไว้ ถือกล้องไว้ครู่
แข่งกันนู่นครับ
เดี๋ยวคุยเคียงเอง ถือกล้องไว้ครู่ มันขาขึ้นไปเนินอ่อนอย่างนี้เอาถือนี่แม่ ถือไว้คู่แม่ ถ่ายไปน้ำ
ผมมักเสียงแก้วครับ
มาเสีย ไม่มีมือ ไม่เบื่ออย่างนี้
ผมลืมถอดครับ
มาแล้ว เห็นมือบ่มันมืดบังวะ
บ่ครับ
เออ
มันไปทาง
มุมกล้องค่อยๆยาง เอฟซีเฮาสินั่นดิ มาเบิ่งเฮาดิ เป็นดวงหนึ่งคนทั้งฝั่ง ไปไป จับคู่ไว้นี่ เออ มันเห็น มาเอาบอกว่านี่ เห็นว่าเห็นว่าความมันว่านี่
หัวมึงไกลๆเงี้ยครับ
งามบ่
ครับ
อยู่ไก่งามดิ
ผมไกลๆไฟ
เดี๋ยวไฟมันก็สิแจ้งดอก
ผมผมมักไฟแบบนี้ครับ สีงามอยู่มันปี
ครับกำลังขึ้นครับ ทึ่งทายทึ่งงานได้นี่ มึงเรียนมาเนี่ยวิทาย
ดึกแห้งครับ
บ่หัวยังแห้งวะ ครั้งแรกคือกัน มึงลงไปยัง ขึ้นมา
ผมมักเบิกไฟผมนี่ผมไม่สนใจครับ
เออไม่ทำไม แต่คุยแรงอะไร อัตโนไว้ ไป เดี๋ยวมาเอามา มันนักทานบ่ ครับ หูกระต่ายครับ น่าจะดักไฟบ้างนี่ เฮ้ยเนี่ย
เราจ้างไปขอผมดีละ ได้แน่นอน อุ้ย บักล่า ตื่นมันมาได้เสียงลูก เจ้ามาบาดนั่นก็จบ โอ้มีคนใส่เลยตัวนี้ คู่ คู่กันมาเถียง